สายประคำเหล่านี้มีความหมายพิเศษที่ไม่ได้ทำมาจากไม้เพียงอย่างเดียว แต่ทำมาจากเรือที่อับปาง บนเกาะรัมเปดูซา ทางตอนใต้ของประเทศอิตาลี และแม้แต่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ก็ทรงมีเป็นของส่วนพระองค์
Nelle mani uno degli sai che voi fate,
พ่อมี สายประคำเส้นหนึ่งที่ลูกทำ ลูกทำด้วยไม้ที่มาจากเรือ
fatto
ของผู้อพยพ
di legno delle barche dei migranti,
เรือที่เต็มไปด้วยความหวัง ที่ต้องการจะหลุดพ้นจากภัยพิบัติ นานับประการ
barche che vengono piene di speranza,
และยังมีเรือที่ถูกทิ้งไว้อีก มากในทะเล
di voglia di uscire da tante calamità e barche che tante sono rimaste in mare.
สายประคำเส้นแรกที่ผมทำมาจากส่วนประกอบของเรือที่ผ่านเข้ามา รอยประกอบในเรือนจำ ซึ่งทำไว้สำหรับสมเด็จพระสันตะปาปา ทั้งนี้พระองค์ได้ตรัสว่าทรงวางไว้บนโต๊ะข้างเตียง เราเลยคิดว่าทำไมเราไม่ทำเยอะๆล่ะ ไม้กางเขนสายประคำทำโดยผู้ต้องขังจากเรือนจำต่างๆในประเทศอิตาลี จากนั้นส่วนประกอบทั้งหมดจะถูกประกอบเข้าด้วยกันโดยผู้ลี้ภัย2คนในโรงเรียนศิลปะและหัตถกรรมของนักบุญเปโตร ซึ่งสายประคำนี้ยังมีความเชื่อมโยงเป็นพิเศษกับชีวิตของพวกเขาอีกด้วย สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องราวของสายประคำเหล่านี้คือ บางส่วนพวกเขามีการเตรียมกันอยู่ในเรือนจำ ไม้กางเขน และทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกชิ้นที่ประกอบขึ้นมา รวมถึงบางส่วนได้ถูกประกอบกันในนครรัฐวาติกัน โดยผู้ลี้ภัย2คน คน2คนที่ออกเดินทาง และได้พบกับซากเรือที่พวกเขาล่องมา จึงนำชิ้นส่วนประกอบเป็นสายประคำสำหรับสวดภาวนา นี่เป็นหนึ่งในโครงการริเริ่มเพื่อสังคม ที่ได้นำเสนอกับสันตสำนักเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการฉลองในปี 2025 โดยประธานมูลนิธิบ้านของพระจิตเจ้ากับงานศิลปะ โดยรายได้จากการขายสายประคำเหล่านี้จะนำไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยและผู้ต้องขังต่อไป